สบายดีพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้อง วันนี้มาพบปะกับสองบ๊อบบี้สายลุยคือเก่าพี่น้องเอ้ย วันนี้นะนิวัฒน์มี F บ่แม่น เอฟ ซี ดอกพี่น้องลูกค้าใกล้ๆแถวนี้แหละเพิ่นอันนั้นเพิ่นมาเหมาข้าวมันไก่ เจ็ดกล่องเนาะพี่น้องเพิ่นก็นั่งเฮ็ดอันนี้ผู้เพิ่นซื้อเพิ่นก็นั่งอยู่หั้นเด้อพี่น้องเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ซื้อกลับบ้านเจ็ดกล่องเนาะ บ๊อบบี้ก็เลยสิมาซอยเพิ่น ของก็ขายจนเบิดแล้วพี่น้องยังแค่นี้ซี้นแห้งซี้นหยังก็เบิดแล้ว
ถุงจะบาทนี่ครับ
สามสิบครับ
สามสิบเอาเนื้อน้ำสิบบาท
สามสิบจ้า
ครับ
บ๊อบบี้ขอถ่ายคลิปก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่า
เอามันไก่กล่องละบาทป่ะค่ะ
เศษ เอห้าสิบธรรมดาสี่สิบครับ
ครับผมไม่จะได้บอกเกิด <laughs> จะได้เก็บไม่คืน
<laughs>
แบงค์ร้อย
เสียงรถ
สี่สิบบาทครับผมครับ
พอได้ขายพี่น้องก็ขายดีมื้อ ขายบ่ดี
อิ่มท้องก่อนยังเฮ็ดงานบ่ไหว
เออ
<laughs>
กินกินต่อก่อนยังเฮ็ดงาน
บางอย่างนี่บ๊อบบี้มาตั้งแต่ส่งข้าวอีพ่อเนาะพี่น้อง เจ็ดกล่อง เบิด
เบิดแหละ
เบิดแล้วบ่นี่
เหลือหน่อยเดียวเพราะว่ากำเสาหมู่ก็มาอุดหนุน
โอ้หมู่นานิวัฒน์ก็มาอุดหนุนมื้อเช้านี่ก็ผู้นั้นผู้นี้ซื้อก็เลยเบิด
กำเสาไปแล้วสิบกว่ากล่อง
น้าเอาไปจักกล่องมื้อเช้านี่
กำเสาหมู่เอาไปหก
หกโอ้
อ่า เขาก็เอาไปอีกสาม
อีก
สี่กล่องเบิดสิบกล่องหมด
มื้อเช้าเบิดสิบบัดนี้เรามาเอาอีกเจ็ดเนาะ แม่นบ่
เจ็ด ทั้งหมดเจ็ดใช่ไหม
เป็นสิ
แต่กับตัวนี้ เออ ครับผม ครับผม
แปดกำลังกินพี่น้องเอ้ย ข้าวมันไก่ <laughs> กินแล้วเราก็เอากลับนำ ได้จักกล่องได้แต่สี่
จะหมดแล้วไม่ได้ทำเยอะวันนี้เมื่อวานผมหยุดด้วย ขาผมบวมดูสิ ไม่ได้ยืนนาน
เพิ่นเลาหยุดงานมื้อวาน
ใช่ปกติแฟนผมจะขายแฟนกลับบ้านผมได้ผู้หญิง
ผู้ ผู้จอด
หรือเคยมาซื้อป่ะ เออ แกกลับบ้านน้ำท่วมที่ลาวตอนนี้ ครับ
ร้านข้าวมันไก่เพิ่นมันแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ไปกินร้านอื่น
โอ้โห แพงเหมือนกันพี่ เออ
ของเบิดแล้วก็สิได้ปิดไว้แล้วมัน ข้าวมันไก่ก็เบิด ใกล้สิเบิด
อยู่ปากเซพี่
แฟนกลับบ้านครูจ่อยกลับบ้าน สาวกงมาแล้วบ่เดะ เห็นเลากายแล้วบ่
บ่เห็น
ขายดีอะดี มื้อขายดีขายบ่ดีพี่น้อง แต่กี้บ๊อบบี้กินคุมื้อคุมื้อข้าวมันไก่
เออกล่องเดียว
ยังกล่องหนึ่ง
เขาตัวนั้นเป็นยังไงคือบ่
กำลังอุ่น
คือเอาตัวนั้นไปมา
เออถ้ามันใช้ได้
อันบ่คือก็บ่บ่บ่
เฮ็ดจั่งใดซะ ขายดี
ตอบรับดีอยู่ช่วงนี้แต่มันเงียบไปวังสองมื้อเนาะ
น่ากินอีหลีเดะข้าวมันไก่
กันสั่งมีแต่พิเศษ
พิเศษไว้บ่นี่
เออ
เพราะว่ามันพอกินแล้วก็แซ่บ ขายราคาพอกิน
ผู้หันเอฟ ซี ได้ที่มาซื้อ ข้าวเหนียวกับอันน่ะ
บางอย่างหั้นบ่
เออ
โอ๊ย เอฟ ซี
แต่ตอนเราเห็นยากเราบ่ได้คุยกัน
อ๋อ เอฟ ซี มาซื้อซอยบางอย่างนี่พี่น้องแต่ว่าซื้อข้าวเหนียวกับอันนั้นหั้นแหละ ข้อยก็บ่จักเนาะเลาบ่ได้อันนั้นทัก <laughs> เออขายดี ดีใจเด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยก็บ่ได้ซอยดอกพี่น้องจักหน่อยจั่งสิซอยล้างของล้างหยัง ขายบ่ดี สองมื้อบ่วะเราขายบ่ดีนะ
เออสองมื้อที่อันนี้ครับ เงียบๆช่วงหวยออก
ช่วงหวยสิออกหั้นเงียบอีหลี
มีแต่ขาประจำล่ะเดี๋ยวนี้มา
เพิ่นติดเนาะ
เออ
เพิ่นติดก็มีแต่ขาประจำพี่น้อง อันนั้นผู้อันนั้นเลาเคยมาซื้อเรื่อยเรื่อยเลาบ่ได้มาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ผู้ใดอีกผู้หนึ่งบอก
เออที่ว่าซื้อ
มามาทีมงานเราก็มา ที่เราส่งไอ้ออกซิเจนปลา
แม่นซะบ่
เออ อันนั้นเด้วุ้นเส้นเรามาให้
อันนั้นบ่
เออ
เออ ผู้เลามักจอดรถอยู่หั้นหั้นใด
แม่น กับพ่อใหญ่โอก็มา อีกผู้หนึ่งเห็นบ่ที่ว่าอยู่สุขุมวิทน่ะ
อืม
เออที่ว่าที่เว้าดีๆน่ะนั่นก็มา
เออ มาลองข้าวมันไก่บ่
แล้วก็มาซื้อแต่ข้าวมันไก่
เออ บางเขาเจ้าก็ซื้อมาให้ลูกให้หยังนะพี่น้อง เพราะว่ามันแซ่บ พิเศษเราก็ มีพิเศษแล้วก็ธรรมดาเนาะ เจ็ดกล่อง ขาตั้งกล้องก็บ่มี หยุดไปมื้อ มื้อวานนี่ เจ้า เจ้าตั้งหยุดบ่หรือหยุด ลุกบ่ได้มื้อวานนี่
อีกบ่ได้เมื่อยเจ็บขา
ลุกบ่ได้พี่น้อง เลาก็บ่ได้ว่าเลาสิหยุดสิหยังดอกพี่น้องเอ้ยมา ลุกบ่ได้ก็เลย เมื่อยแรงนะพี่น้องก็เลยหยุดบ้าน สอง สี่ ห้า หก เจ็ด พอกินได้ข้าวมันไก่ ข้อยสิไป อันนี้ลงมาแล้ว อีแม่ลงมาแล้ว
ไปถุงแยกแยกน้ำซุป
จับใส่ถุงให้แหน่ เขาเขาถ้าเจ้าก็อันนี้ข้อยสิจับใส่ถุงเอง เจ้ามาถือกล้องให้ข้อยสิจับใส่ถุง
เบิดบ่
อือ จับใส่ถุงก่อนพี่น้องเอ้ย
ใส่ได้ ใส่ได้บ่ปาก ปฏิเศร้าได้เบิด
เบิดนะ
โอ้ยงามอยู่งามงาม
ขายดีพี่น้องเอ้ยขายดี
ขายวันหยุดวันเด้อจะขายดีเด้อ
เออแม่นขายแบบว่ามื้อหยุดมื้อเปิดนะ เขาจังสิ จะ เอ้าเขามา
ไอ้พี่แกหัวเราะอยู่
<laughs> มีลูกค้าคนดึงเลยไม่ได้แล้วนางเก่งกัน
มีแต่ลูกค้าประจำ มื้อเช้าหมู่เสี่ยวมาเอาหกกล่อง มาตั้งแต่ตีสี่
โอ้หิวแห้งนะยืนมือหนึ่งเนาะ
เสี่ยวแท็กซี่ล่ะว่าโพสต์ลงว่ามึงปวดขากูสิพามึงไป
พาไปโรงพยาบาลบ่
บ่ไปหาหลวงพ่อ
อ๋อ น้ามาลูกสาวพี่น้อง แล้วอยู่แถวนี้บ่
บ่แล้วอยู่ห้วยขวาง
ใส่สามกล่องเลยบ่
เออ
ลูกอีมิมีตื่นบ่
ตามสบาย พุ่นอันนี้สุกก็เด้อเอาลงมาเด้อ
นี่เด้อน้ำจิ้มไอ้ซอสอย่าลืมซอสเนาะ
สุดใส่ถุงกลางก็ได้เนาะ
แม่น
ใส่กับตัวนี้ก็ได้บ่
อืม
ย่างก็ สอง สาม
จะกล่องทั้งเบิด
ตัวนี้เจ็ดแปดก็เพิ่นนั่งกินนำ
เจ็ด แปด
โอ้เจ๊เดี๋ยวว่าเพิ่นเอาไป
เออ ขาประจำ เจ็ดห้าสามสิบห้าสามสิบห้ากับสี่สิบ สามเก้า
น้ำมันใส่กระดูก
แล้วน้ำซุปใส่กระดูกไปน้ำบ่
ครับ
ใส่กระดูกคือตรง
บางคนก็ชอบแคะชอบแหนได้โดยเฉพาะคน
อ่าขายดีขนาดนี้ดีใจ
อ่ะ
ดีใจนะ
ไปลง ยูทูบ
สอง
อันนี้หกแล้ว
ขอบคุณค่ะเพิ่นนะวะ
สามร้อยเจ็ดสิบเก้าสิบ
หมดแล้วเหรอ
เกลียด
เรียงแล้ว
เมื่อเช้าเพื่อนก็มาเอาด้วย
ไก่ยังเหลือ ต้มน้ำใหม่เหรอ หรือหยุดแล้ว
ต้องปรุงน้ำใหม่ถ้าจะขายต่อ
เออใช่ยังเหลืออยู่เลย
อ่ะ
ยังเหลือน้องหนึ่งเขาเรียกน้องหนึ่งเนาะ
น้องเงิน
องค์หนึ่ง
สองทอดหนึ่งต้มหนึ่ง
ได้หลายจานอยู่นะ
เออได้หลายจานเยอะนะ
สำคัญนะข้าวอ่ะ
อร่อยไหมคะเนี่ย
ข้าวยัง อร่อยค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะ
<laughs> เจ๊ว่าขอบคุณ
ถ้าไม่อร่อยไม่เหมาขนาดนี้หรอก
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำซุปยังยังไม่พอนะ
<laughs> ยังอีกกี่ห่อบ๊อบช่วยมัดดิ
เหลือเหลืออยู่สองห่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ทั้งหมดเจ็ดห่อ
อืมมัดบ๊อบเออ
อ๋อ ก่อนก้นแห้งแสบ
ก้อนหม้อเอ้ยก้อนอะไรเขาเรียกอะไรนะ
นี่กระโดด
ก้นหม้อ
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 โอเค ขอบคุณครับพี่
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
โอ้ขายดี เอาเอาอันนั้นไปให้ใบแล้วเนี่ย เนี่ยจอง ลูกสาวข้อยก็นอนพี่น้องเอ้ย แล้วมาเมาแล้วสิกลับละ หอยไว้ดุ่ม อีแม่เฮ็ดกาแฟมาให้
แม่วันนั้น ไปกินกาแฟอุ่นว่าว่าแล้วก็บ่อยาก
แล้วก็เลยลูกบ่ไหลว่าติ <laughs> ลูกบ่ไหลค่ะ
ขายของ ตัวนี้เราก็
แล้วก็ไปแล้วพี่น้องพู้นเพิ่นมาอันนั้นอุดหนุนซอย เพราะว่ามันแซ่บ เอ้า
ยี่สิบกล่องพอดี
ยี่สิบบ่มื้อนี้น่ะ
เขาโลเครื่อง
ป๊าดยี่สิบกล่องพี่น้องเอ้ยสะแต่แม่นดีใจเด้
แล้วมันงาม
เออเอาตัวนี้มาขาย
เออคอยเอาไว้ท่านบ้านเด็กคอยเอาไว้จะไว้เป็นเต็มสิพอไปดาว
เออ
สิบ่เทลงสิบ่เทลงตัวนี้ยังกล่องหนึ่งอยู่
เอออยากเอา
เกินขายมื้อหนึงได้เศร้ากล่องก็โอเคแล้วพี่น้องบางมื้อมันก็บ่ได้เศร้ากล่อง
ว่านี่ก็เบิด นี่ก็เบิด เนื้อก็เบิดนอกจากว่าเพิ่นสิเอากลับคืนมาสิเนื้อ
เออนะ
โอ้บ่ได้โทรเช็คเนาะ แล้วกูสิกลับได้แหละเพิ่นว่าขายดี
เออขายดีก็ส่วนหนาส่วนตาเนาะ
เออ มันก็ขายบ่ดีก็พร้อมกันแต่ว่าแบบว่า ก็อุกอั่ง
ไข่เดี๋ยวมันจะอีนี่หน่อยซื้อ
ไปเดี๋ยวแม่สิขึ้นก่อนพี่น้อง อินยันไม่มีให้
ไปส่งเขาให้ได้หรอ
ส่งนะเงินนะว่าท่านหายเรามือเราเปื้อนลายอีพอเราเฮ็ดงานงานได้หลาย ไป
นี่ของนิดหน่อยอยู่นี่คือมันติดเหล้าเขา
ไปส่งเขาอีพ่อของยายพี่น้องเอ้ย จังนั้นจังสิอันนั้น จังนั้นจังสิด่างหมอช่วยเราหั่นนี่ ได้ ขนาดผู้เดียวเกินเด็ก แต่ละมือขนาดผู้เดียวแม่น หอดก็อยากหอดสามมื้อ แล้วอันนั้นเฮ็ดสะอาด ก็มื้อ กะติกกระดาษเนาะเบิดเลยพี่น้องเอ้ย กะติกเอาเบิดเลย
ขอโทษนะคะ
จ้า
วันนี้มาสายค่ะ
วันนี้ป้าทำไมมาสายจัง
ตื่นสายแล้วก็ไปธนาคารโอนตังค์ให้เขา แล้วก็เดี๋ยวดูน้ำเสร็จแล้วก็กลับไปห้อง
อ๋อ จ้า
ไปเอาของ ไปเบิกของสามร้อยบาท
อ๋อ
แล้วก็ไปเก็บดูเสื้อผ้าไปรื้อเสื้อผ้า
เอ๊ะ
สงกรานต์ส่งไปให้ลูกสาวลุง
คิดว่าจะมาอยู่นี่นะ
มาเดี๋ยวก็ลอกตาก่อนดิ
คิดว่าลอกแล้ว
วันวันวันที่เก้า เดี๋ยวนี้ก็จะไปเตรียมเก็บเสื้อผ้าไง
อ๋อ
เอาเสื้อผ้าที่จะไปใส่อยู่ที่เนี่ย
วันที่ ตอนไหนป้าจะมา
เดี๋ยววันที่เก้าไปหาหมอก่อนว่าหมอนัดลอกวันไหน
จ้า
ไม่ใช่ทุกเดือนนั่นแหละนอนอยู่นี่แหละ ก็จะสั่งข้าวมันไก่ข้าวตุงก็ต้มกินที่นี่แหละ เพราะว่าที่เนี่ยมันหาของกินง่าย
จ้า
โทรสั่งเขามาส่งได้ แต่ที่ที่ตึกที่ห้องที่อยู่อ่ะ
อ๋อ
ซอยยี่สิบอ่ะไม่มีใครมาส่งหรอก
มันไกลใช่ไหมป้า
นอกจากไรเดอร์
อ๋อ
ไรเดอร์สั่งทีก็แปดสิบเก้าสิบบาทต่อมื้อ
นาน จ้า
ไม่เรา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 ประหยัดไฟบ้านเรามานอนที่นี่
เออ นอนที่นี่เลยเนาะ
เราก็พูดไปแบบนั้นแหละ <laughs> มีคนถามว่าเคยเปิดแอร์นอนไหมบอกไม่เคย เมื่อตอนโดนรถชนก็มานอนที่นี่ แต่ไม่เคยเปิดแอร์นะ มีแต่พัดลม
มันมีแอร์ด้วยเหรอป้า
มีข้างล่างเนี่ยห้องห้องแอร์ห้องกระจก